ปราสาทศีขรภูมิ ตั้งอยู่ข้างวัดปราสาท บ้านปราสาท ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทหลังนี้เป็นปราสาทที่โบราณ มีความเก่าแก่แห่งหนึ่ง และงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ลักษณะทางศิลปกรรมสันนิษฐานว่าสร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในลัทธิไสยวนิกาย ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง มีการบูรณะเพิ่มเติมที่องค์ปราสาทแถวหลังฝั่งทิศใต้ เป็นแบบศิลปะล้านช้าง ยังมีจารึกอักษรธรรมณปราสาทหลังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระเทพพรัตนราชสุดา สยามมงกุฎราชกุมารี ทรงนำพระอาจารย์ของนักเรียนนายร้อย จปร ได้มาศึกษาที่โบราณสถานนี้ และก็ได้มีการบูรณะปราสาทศีขรภูมิขึ้น ให้ดูงดงามเป็นสง่า น่าภาคภูมิใจแก่แขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือน ลักษณะศิลปกรรมของปราสาทนี้นะครับ ลักษณะศิลปกรรมเป็นปราสาท องค์ปรางค์หมู่ห้าองค์ เป็นปราสาทก่ออิฐ ไม่สูปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน โดยฐานก่อด้วยศิลาแลงกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตร โดยมีความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร มีคูน้ำกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ล้อมรอบทั้งสามด้าน โดยเว้นด้านทางทิศตะวันออกเป็นทางกว้างไว้ ไรก็ตามนะครับ ปราสาทศีขรภูมิยังมีความสวยงามที่รอให้ผู้คนมาเที่ยวมาชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันดีงามของชนพื้นเมืองในจังหวัดสุรินทร์ เป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งที่สวยงามครับ